เรามีเอาจริงๆอะอย่างเช่นถ้าคุณมาสอนวิจัยครูต้องการมีความสุขจากการสอนวิจัยแต่ครูไม่มีอะมันมียังมีความทุกข์อยู่อะมันจะมีความสุขอะไรไหมที่มันไม่มีความทุกข์เจือปนอยู่เลยมันจะมีความสุขอะไรไหมที่มันไม่ใช่เรามองอีกฝ่ายนึงเป็นเหยื่อเหมือนการตลาดในยุคปัจจุบันมันจะมีความรู้อะไรไหมที่เราสามารถทำไปแล้วอะเราก็ได้รับผลประโยชน์นั้นคนอื่นก็ได้รับยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะเอ๊ะทำไมคนต้องเป็นโรคจิตทำไมต้องนั่นนู่นนี่ทำไมต้องมีอาชญากรรมบ้านเราทำไมจะต้องติดเหล็กดัดมุ้งลวดนะในยุคสมัยครูตอนสมัยเมื่อ50กว่าปีครู56ปีเมื่อสมัยครูประมาณ10กว่าปีเนี่ยนะคะบ้านที่เป็นบ้านครูอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่ที่อุบลเนี่ยจะไม่มีนะไม่มีกรงเหล็กไม่มีอะไรแต่ปัจจุบันคุณสังเกตดูนะจะมีกรงเหล็กจะเป็นมุ้งแบบจะเป็นอะไรที่แบบว่าแล้วก็คนก็จะมีอาชญากรรมเยอะดูเราดูนี่เอ๊ะทำไมแค่ 30-40 ปีเนี่ยทำไมนะโลกเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วหลังจากนี้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเป็นอะไรแปลว่าเราอยู่ในเมืองไทยก็จริงเรานับถือศาสนาพุทธก็จริงแต่เราแค่รู้แต่เราไม่มีหรือเปล่าเราไม่มีศีลห้าไหมอะถ้ามีศีลห้าประเทศเราจะเป็นแบบนี้ไหมถ้ามีศีลห้าถ้าเราพูดถึงประเทศก็ใหญ่ไปตัวเราจะมีความสุขไหมแล้วถ้าเรามีศีลห้าแล้วคนที่เราสัมพันธ์ด้วยไม่มีศีลจะทำยังไงอะเห็นไหมคะมันจะมีเกิดขึ้น